ทารกในครรภ์จะคลอดเองไม่ได้หากอยู่ในท่านี้ค่ะท่าแรกเลยก็คืออยู่ในท่าก้นนะคะไม่ว่าจะก้นหรือว่าขาเป็นส่วนนำไม่สามารถที่จะคลอดตามธรรมชาติหรือคลอดทางช่องคลอดได้จะต้องผ่าตัดคลอดเท่านั้นค่ะสิ่งที่2ท่าที่2ก็คือท่าขวางหน้าขวางตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวาก็แล้วแต่จะต้องมีการผ่าตัดคลอดเท่านั้นไม่เสี่ยงที่จะคลอดเองนะคะและคลอดทางช่องคลอดไม่ได้แน่นอนค่ะและอันที่3นะคะก็คือทารกที่อยู่ในท่าอื่นๆนะอาจจะมีตะแคงไหลบ้างนะไหลซ้ายไหลขวาหรือเอียงๆบ้างอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ศีรษะเป็นส่วนนำอันนี้ก็จะคลอดเองไม่ได้ก็จะต้องมีการผ่าเท่านั้นค่ะและข้อที่4นะคะก็คือคุณแม่ที่เคยมีประวัติผ่าตัดคลอดในท้องแรกมาก่อนใครที่ท้องแรกผ่าตัดคลอดไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็แล้วแต่มีแผลผ่าตัดบริเวณมดลูกก็ไม่เสี่ยงที่จะคลอดเองตามธรรมชาตินะคะคุณหมอก็จะนัดผ่าตัดคลอดนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่มีภาวะดังกล่าวเกิดขึ้นแล้วคุณหมอแนะนำให้ผ่าตัดคลอดคุณแม่ควรที่จะผ่าคลอดตามคำแนะนำของคุณหมอค่ะส่วนคุณแม่ที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆนะคะที่พูดมาร่วมด้วยแล้วสามารถคลอดเองทางช่องคลอดหรือตามธรรมชาติได้จะคลอดง่ายหรือว่าคลอดยากขึ้นอยู่กับปัจจัยเหล่านี้ปัจจัยแรกเลยก็คือเรื่องของทารกในครรภ์ถ้าทารกในครรภ์มีตัวโตมากผิดปกติประเมินแล้วมากกว่า 3,500 กรัมขึ้นไปคุณหมออาจจะให้คุณแม่ผ่าตัดคลอดอาจจะไม่เสี่ยงที่จะคลอดทางช่องคลอดเพราะอาจเกิดภาวะติดไหลอาจจะเข้าสู่ภาวะของการขาดออกซิเจนได้นะคะข้อที่2ค่ะขึ้นอยู่กับการหดรัดตัวมดลูกของคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ตั้งครรภ์มีการหดรัดตัวมดลูกที่ไม่ดีนานๆหดรัดตัวทีหรือว่ามีการเบ่งที่ไม่ดีแรงเบ่งที่น้อยก็ทำให้ทารกในครรภ์คลอดยากได้อาจจะ มีการผ่าตัดคลอดตามมาได้ค่ะและข้อที่3นะคุณหมอจะประเมินช่องเชิงกรานของคุณแม่ถ้าคุณแม่มีภาวะช่องเชิงกรานที่แคบนะคะก็อาจจะทำการผ่าตัดคลอดอาจจะไม่ให้เสี่ยงคลอดเองซึ่งภาวะช่องเชิงกรานจะแคบหรือกว้างคุณหมอจะเป็นคนตรวจภายในประเมินนะคะหรือคุณแม่ที่มีความเสี่ยงนะหรือว่ามีความสูงต่ำกว่า145เซนติเมตรอาจจะมีภาวะช่องเชิงกรานแคบได้คุณหมอก็จะประเมินก่อนที่จะตัดสินใจให้คุณแม่คลอดเองตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ